เชื่อไหมว่าพี่แจ้น่าจะแบบส่องคนแรกแน่เลย สวัสดีครับพี่แจ้ ยัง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  พร้อมพร้อมเราต้องเตรียมพร้อมไปเสมอ สวัสดีครับพี่แจ้ มาแล้วว่าคุณจักรมาแล้ว เออเออ สกรีนออกแป๊บ เดี๋ยวผมเซตอะไรแป๊บหนึ่ง ใจเย็นเด้อ ขอแป๊บเด้อ ขอแป๊บหนึ่งขอแป๊บหนึ่ง อ๋อ โอ้ ใช่ใช่ เปิดผิดโปรแกรม เจอกันวัน
โป่งพาโป่งสั่งเดินทีนะถ้าได้โกวีร่านะถ้าโกวีร่าไม่เดินโป่งสั่งพาเดินทีนะเหมือนที่เราเคยทำจบไปยัง
คนเล่นเหมือนเวนได้ไหม เล่นเหมือนเวน
อ่าเรียกโป่งสั่งทีใช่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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ไงโป่งสั่งทีอ่าสั่งทีนะ
สั่งอะไรหลุดเดินไหม
แล้วโดนจะบอก ใช่ใช่ว่าเดินไปตรงไหนก็ก็ก็เมื่อกี้เขียนทำเขียนทำไม่ได้เขียนทำไม่เร็วไงก็คือว่าตอนนี้ผมสั่งเกมไงเขียนก็จำไม่ได้ว่าจังหวะนี้คนถอยหรือยังไงเราจังหวะนี้คนออกไปปีนคิดป่านะไอ้แบบนี้ถึงไม่รู้ไง
เล่น
เมื่อกี้ก็ฝืนไงหานาทีเลย
อืม เพราะว่ามันมันได้แค่ ป้อมแล้วป้อมที่สามมันจะเสี่ยงหน่อยๆมัน จะฝืนๆหน่อย
จะเลิกรักเลิกอะไรเหรอ
พอเราเราเราฝืนเราโดนเราโดนเด็กทำไปเมื่อกี้ห้านาทีเดี๋ยวบอกนี่ก็เขียนไปส่งคลิปให้ดูไงแต่ไม่ได้ดูกันทีไงอ่าทีนี้
สแกน TikTok แป๊บหนึ่งเด้อ
มันใช่สูตรนะนะมันใช่สูตรกินงานเลยไม่ได้อ่ามันใช่เหมือนกินงานทุกอย่างผมจำได้เคยดูไปทีหนึ่งอ่าทีนี้แต่แต่พอเขียนก็จะทำเองเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าเดินยังไงไม่เป๊ะๆจะบอกให้ผมมาบอกไง ถึงไม่ได้ท่องขนาดนั้น เพราะผมจะมีจังหวะที่เราออกมายิงคองยิงอะไรแบบนั้นใช่ป่ะล่ะจังหวะไหนดี ก็เอา เอาโกวีร่า มาเกงก้า ใช่ไหมโกวีร่าไมเกงก้าเฮเรนโอเมก้าถูกไหมแวน
ใช่
ถ้าแวนไม่ได้การนอกถูกไหมอ่าแต่ของเราที่เราคุ้นๆอยู่ก็คุ้นๆแล้วไม่ต้องไปดูเปิดคลิปอยู่เมื่อกี้แล้วก็เปิดคลิปอยู่ พอดีแม่ก็ได้ใช้ไมเกงก้า
ออกของอันนั้นออกของตีป้อมเร็วนะออกกระดาบม่วงทุกคนนะถ้าเป็นตัวเวท
ใช่ใช่ อ่า โอเค
อย่าล็อกอินไม่ผ่านเซ็งจังนะ ไอลังกา อะไซแวน
ถ้าได้แวนก็แวนหมีก็ได้ไม่ต้องเอาไมเกงก้าอ่าถ้าแวนได้แวนมีเป็นแวนได้แวนมีพี่ดาบอก แวนมีเฮเรนโอเมก้า
ตัวหมิงต้องยิงนะสูตรนี้ไม่ต้องใช้หมิงนะ สูตรนี้ยิง ยิงเลย
เพราะว่าไม่เพราะเพราะว่าเพราะว่าในในใน เพราะว่าแวนหมิงมันยิงป้อมเร็วมากนะถ้าผมดูคลิปมันโคตรไวเลย ปั๊บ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 ฟิวมีคนยิงกันตายงามหมดละ แวนหมิงถ้าไม่ได้แวนนะในคลิปผมเดี๋ยวผมมาดูคลิปแวนหมิงโอ้กันไม่อยู่นะมันไม่ใช่ว่ามันไม่กันนะมันก็ไอ้พวกก็ฝืนกันในกันไม่ไหวเลย แวนหมิงยิงแวนมันใช้หมิงเฮเรนมันใช้ไม่ผิดมันใช้หมิง หมิงคาเฟนี่
หมิงครับนี่มันยืนไม่ได้เลยนะมันเล่นยากเลยนะมันแค่สองตัวนี่ก็โหดแล้วนะ ของทีมนี้กับแวนนี่ก็โหดแล้วสองตัว
ฮัลโหลสวัสดีคนดู
โอเค ดูนะคนดูคนดูหนึ่งคนนี่คือเข็ม
ได้ได้
โอเค เข็มไปสี่แป๊บ
คุณแม่กินข้าวก่อนไหม <laughs> คุณแม่กินข้าวก่อนไหม Recording
ผู้ชายอยู่พร้อมแล้วเรียกแล้วกัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูผู้ชายจบแล้วเดี๋ยวไปดู stream ต่อ
ชายจบ
วันนี้ผู้ชายลงคลิปเลย
พี่โดเหรอพี่โด
เจอแย่บาวุ
พี่โด stream ด้วยเหรอ
พี่จอง
นัวบาวุธแจ้
พี่จองคาเลน
อ๋อนัวบาวุธแจ้
พี่จองฮาเลน <laughs>
ไม่ไม่รู้จักเรา สะเทือนใจเลย
พี่เจ้รู้จักหรือเปล่า
ดูพี่จอง ดูพี่จองเสร็จแล้วค่อยไปดูพี่จ้องต่อ
ว่าแต่ว่าว่าแต่บาวุฒนั้น
แก้ดูแก้ด้วย
บาบาวุฒนั้น คนนั้นหล่อสุดแล้วอะนะ
อะไรบางคนคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์ด้วยเหรอ
ใช่ นั่นหล่อสุดแล้วใช่ไหม ผมนี่อึ้งเลย เขมรนั้นทำว่า
บัสอยากไปสมัครงานเหรอ
ใช่ใช่ช่วงนี้ตกงานอยู่
บัสอยากเป็นตัวท็อปก็ไม่บอก
แถวปอยเปลี่ยนหรือเปล่าใช่ไหมที่เก็บดูในคลิปนี่ส่งมาบนแถวปอยเปลี่ยนไหม แถวปอยเปลี่ยนทำไมไม่เอาคนไทยไปทำวะ
แบบนั้นอาจจะหล่อของเขาก็ได้
ใช่ใช่ใช่อาจจะ ขอรอรอ รอไม่เบื่อหรอกขอให้ขาวสักนิดหรือว่าทรงผมหรือว่าดูได้แบบ ผิวเนียน
เออ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ไม่เลยไม่มีองค์ประกอบ
หล่อไม่
เขียนว่า
นั้นเลย
หล่อ
เขียนว่า
หล่อไม่หล่อไม่เท่าไหร่แต่ว่า
เขียนว่าหุ่นต้องดีหน่อยไหม
มันหน้ากับคอคนละคนละสีไม่ไหวเหมือนกันนะ
มันหน้ากับคอ คนละคนละโซนเลย
เป็นยังไงบ้าง
โลดเจอก็โลด
แบนก่อนก็ประกันแน่ แต่ว่าเราได้เลือกนะอ่ะแบบไปแล้ว
เราเราจะเล่นแวนไง
อ่า
เราแบนยังไง แบน
แบนบัส
เป็นอะไร
แบนเป็นเทนเป็นเทนเป็นเทนเทนเทน
แบนไปแบน
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนไม่ทันว่ะ
คิดตั้งนานเทนเทนนะเทนมีนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่าย
สวัสดีคนดูด้วยครับ
แวนก่อนแวนก่อน
เลือก
สวัสดีคุณ
แวนก่อนแวนก่อน
กินหมาดีกว่ากินหมู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คืออะไรนะกินหมาดีกว่ากินหมู
มาช่อง TikTok มีคนเข้ามาแล้วก็เข้าแล้วก็ออก ไปดู
อ่า
โอ้ยวันนี้มีทั้ง บี หนึ่ง ทั้ง บี สอง
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มีครับ
<laughs>
โก โกวีด้ากับหมิงก่อน โกวีด้าแม่งเล่นหมิงแบทเล่นอ่า
โกมา ละ
โกวีด้าแม่ง
อะไรนะ
ไม่เหรอ
เล่นหมิงแบทเล่น
ไม่เกมไม่เล่น
โกวีด้ากับหมิง
มิงเลยเหรอ
ไม่เขียวโอเมก้าไง
ไหน
โกวีด้าทันไหมแม่ทันไหมทันไหมทันไหม
งานเข้าแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สัมผัสได้ ลางบอกเหตุบางอย่าง ระวังเพื่อนใน
โอ้
โกเวล่า
ทีมของเจ้าไว้ให้ดี
ผมเล่นโกเวล่า
โกวีด้าโอ้โกวีด้ากับโอเมก้าใครเล่นเออโกวีด้ากับโอเมก้าถูกไหมใครเล่น โอเมก้าโอ้ผมเล่นเออเงินเป็นคนหนึ่งนี่หว่าดูเพียงเงินดูในเกม
ผมเล่นโกเวล่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
สเปลวัดสเปลสเปลสเปล
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สเปลดูสเปลเขียนสเปลเขียนสเปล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 วัดสเปล
ไหน เหมือน เหมือนพี่เข็มเลย
ฮิวไม่เอาฮิวแบบเขียนแบบเขียน
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เรารีบจบเหรอ
แบบนี้เลยมันเอาไปออฟใช่เราไปออฟเลนถูกเดิมไปออฟเลนนะอาจารย์พี่ปงสั่งเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นนี่พี่ปงสั่งทำตามพี่ปงสั่งเสมอ
อ๋อเราจะรีบจบแล้วใช่ไหมตอนนี้
เราถึงจะจบเราจะเกมไวใช่
เอ๊ะไปกันเลยเหรอเนี่ย สวัสดีคุณกินหมากินหมากินหมู
ไม่พอ
สองนาทีพอ
เหลืออีกสิบวินาที
ตัวนะ
ให้ยังภาคเลยสาม
จะคอยดู
แต่พี่พงษ์สั่งนะเป็นเป๊ะๆนิดนึงพี่พงษ์สั่งไงถอยก็ต้องถอยเนาะจะได้แบบถูกต้อง ค่อยๆปรับไปให้พี่พงษ์คอยสั่งปรับปรับไปอย่างเงี้ย ใช้ปั๊มแรงให้สุพีม ทุกครั้งที่หมุนต้องเอาให้ได้ผล
แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
ไม่ไม่นานก็เรา
กัน
แพ้
ไฮโน่แต่ไฮโน่มาติเอาป้อมขึ้นมาได้เขายิงไปที่
ว่ามันยาว
เราอย่าไปกลัว
จะไม่ถึงสี่
แล้วถ้าสมมติว่าเราเอาพลังแฝงไปเกิดมันทุกคนนะ
ยินดีต้อนรับ
พวกเราเกิดไม่นาน
สู่ อาโอ วี
<laughs>
แต่ว่าเอาพังแฝงกันนั้นถ้าเขียนว่าเอาพังแฝงนั้นมาไอ้ที่วัดสเปลวัดลดเวลาสเปลสุว่านั่นว่าน่าจะเอามาจะได้ปล่อยที่ไวๆบ้าน
ศัตรูไปด้วยกัน
นี่เราจะ
ลดเวลาสเปลวัดสิบวิ
เราจะปล่อยทีละตัวหรือหรือว่าปล่อยทีเดียว
ปล่อยหมดปล่อยหมดทีเดียวห้าตัวที่ป้อมมันปล่อยหมดห้าตัวเลยเดียว
แล้วมันปล่อยยังไงอะผมปล่อยไม่เป็น
โดนข้ายีนาก่อน กดนี่กดที่ป้อมนี่มันปล่อยออกไปไง ไม่เอาไปดักก่อน ไปไปไปมึงไปดักตามสูตรเลย ไอ้ช่วงเลยมือดงไม่ดักอ่ะ
กดที่ป้อมเหรอ
ไม่ไม่ได้เล่น
ผมว่ามันตกใจแล้วเนี่ย ตกใจแน่ ตกใจแน่ตกใจแน่
มันจะไฟมา ไฟมาทำไม
ตายแล้วตาย
เดี๋ยวตัว
เฮ้ยตายว่ะตายว่ะ
มีนาถามว่าทำอะไร
ไปใหม่ไปใหม่ ทำงานกินไม่ค่อยดีกินไม่ค่อยดี
มาไหม
ตีได้มัน ตีอะไรตรงนี้
อ่าไม่ตัวสำคัญตัวสำคัญเอาไม่ได้
แต่ไม่ทำอะไรแต่ว่าตอนนี้ป้อมมันหายไปหนึ่งอ่ะที่เรารู้อ่ะ
ตัวใหญ่
ที่เรารู้อ่ะป้อมมันหายไปหนึ่งอ่ะ โตโร่ก็แตกอ่ะผมว่า โตโร่ก็แตกอ่ะ
ดูปิดมีคิวไม่ได้มีคิวว่าเราคิวมาปิดครั้งเดียวมาทั้งเนี้ย
โตโร่มันแตกอ่ะผมว่าใช่โตโร่แตกด้วยแตกจริง
มีคิวมาปิดสักอันได้ไหม
แตกจริง
มีคิวมาปิดสักอันดีกว่า มีคิวมาเกมนะปิดอันนึงจะได้ปิด damage ขาดขาดนิดนึง
ไหนไหนแวนอยู่ไหน โอ้ยลิงแวนไม่โดน จะลิงแวนก่อน โอเค โดนโตโร่โดนโตโร่ตัดก่อแล้วตัด
โซโล่เลยโซโล่เลย
ต้องฆ่าตัวโน้ตายก่อนฆ่าตัวโน้ตายก่อน
ก่อแล้ว
ตัวโน้ตายก่อน
ตัดบัตแล้วตัดก่อนบัตตัดก่อบัต
ต้องถอยไปทำอะไรไหมผมต้องถอยไปยิงคีปงคีปป่าอะไรไหม ผมด้วยผมด้วย
ในกองก็ได้ผม
นี่ถ้าเข้าไม่ได้
โอ้ยเย็ดเท่โดนสตันมา
เอาโอเค
โอ้ยาวเลย โอ้ยยาว
ผมก็แบบช็อตแบบนี้ขึ้นไม่ได้แล้วนะถอยแล้วนะไปตีอย่างนี้ตีนี้ก่อนอ่า โอเคโอเคช็อตไหนเราควรตีไม่ควรตี
อ๋อสัญญาณต้องบอกใช่ไหม
อ่าแค่ว่าต้องบอกว่าเราไม่เอาเนาะผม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 บอกทีว่าจะได้ถอยแล้วไปตีคองก่อนก็ได้แบบนี้ไง กลับมาใหม่อีกที
มันต้องนี่
รอฮิวแม่สักนิดอะไรแบบนี้
มันต้อง คือคนไม่ไหวต้องบอกถอยคนไม่ไหวอ่ะคือผมมันไหวอยู่เลยผมไม่ถอยไง
อ่าคนไม่คนบอกว่าไม่ไหวก็ต้องบอกถอยโอเค
คนที่คนที่
โชคร้ายจะตามมาด้วยความโชคดี
อ่าอ่า
และในความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝงอยู่
คือแบบนี้ผมไม่ไหวนะผมถอยนะ ถอยนะ
เย็ดเท่
อ๋อไปตกปลา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันมีคนไม่ไหวอยู่มันหมดแล้วแต่
ต้องถอยก่อนไหมเพราะคิดไม่มีพี่ละ
ลองไปเติมลงไปเติม
มาแล้วแล้ว
เพราะคิดเพราะคิดเข้าที่คิดเข้าที่คิดเข้าที่มีคนเดียว
มา ตัวนั้นได้เปิดเปิดไอ้ตัวนี้ได้เปิดไอ้ตัวนี้
โอ้โหบัตแตก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ไอ้อะไอ ไอฮีโน่นี่ทำไงดีวะ
ไม่ได้ไหมไฮโน่ไฮโน่แรงใช่ไหมเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าเราไปเข้าไฮโน่ไม่ได้
ได้แล้ว
เอาบัวก่อนไหม เอาบัวเอาบัวก่อนไหมเข้าไม่ได้พี่ดาไม่อยู่ ไฮโน่ใช่ไหมมันหมายถึงไฮโน่นะ
ช่วยเติมเต็มความสนุก ในชีวิตของข้าชีวิต
เอาล่างก็ได้เอาล่าง ไม่มีลูกคีบบ้างส่งลูกคีบตัวนี้
Your team has destroyed a tower. โชคดี และในความโชคดีก็มีความโชคร้าย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลยเข้าไปเลย
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว หมดเวลาแล้ว โชคชะตา ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้า
มองออกไปสู่อนาคต
นัดกดแตกว่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ว้ามามีนาว้ามา
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been
ไม่เก็บวิวก่อน
defeated.
ไม่เก็บวิวก่อน
เนี่ยไม่ไหวจริง
กลับไหมต้องกลับไหมเพราะมันบนดันกลับไหมกลับไปกันก่อนไหม
Your tower has been destroyed.
กลับไหมต้องกลับใช่ไหมต้องกลับไหมข้างบนมันดันอ่ะ
เวียนแล้วก็
ความขี้หลงขี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ข้าเอง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ที่รู้ชะตา
ล่างดันวะล่างดันวะ
ไปโลกไปโลกไปโลก ทุบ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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สู้ กำลังสู้เลยดูลงไปไง
ไงต่อตรงไหนดี เคลียร์คลิปมันก่อนหรือข้างบนก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
หัวคุณ
ถือว่านั่นไงคิดต้องคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาคิวมาปิดอยู่แล้ว
An enemy has been defeated.
มาเมขาที่เกียร์ต้นเกมมันปิดไม่ได้ มันเลยได้กลับมา
ความปรารถนาอันแรงกล้า มักจะจบลง
ไปกลับไปกลับนู้นนะไปกลับตีตรงนู้นนะ
ที่บน
ตีป่ะ เอาไงหกนาที ตีอ่ะนาที
ต้องสู้ก่อนอ่ะต้องสู้ก่อนอยู่นะ กันให้ก่อนเลยนะ
ช่วยยิวหน่อยช่วยยิวหน่อย
You have defeated an enemy.
วัด วัดไหมวะ
ไอ้เหี้ยไม่พอไม่ใช่วัด
คุกเข่าต่อหน้าฉัน เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เข้าเข้าแล้ว
ถอย
ฮีโน่นี่
Enemy
เออจังฮีโน่ฮีโน่เออ
จะเขียนว่าอันนี้เขียนว่าชัดๆหมิ่นนั่นแหละไม่จำเป็นเพราะว่า ง่ายไป
Enemy dominating.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
ตึงว่ะตึงว่ะ
ไม่ได้มันง่ายไป
Dragon and Slayer have evolved. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มีเจ็ดจังหวะ
ได้แห่งโชคชะตา ท่ามกลางกระแส
Three.
เน็ตหลุดแล้วเหรอวะ
Your tower has been destroyed.
ลิงโดน
บัตรปอยบัต